พระธรรมเพลงโซโลมอนบทที่2ชายหนุ่ม ดิฉันเป็นดั่งกุหลาบแห่งชาโรน เหมือนดอกลิลลี่แห่งหุบเขา ชายหนุ่ม ในหมู่หญิงสาวที่รักของผมเป็นเหมือนดอกลิลลี่ท่ามกลางหมู่หนาม หญิงสาว ในหมู่ชายหนุ่ม ที่รักของดิฉัน เป็นเหมือนต้นแอปเปิล ท่ามกลางแมกไม้ในป่า ดิฉันชอบนั่งอยู่ใต้ร่มเงาของเขา และผลของเขาหอมหวานเมื่อดิฉันได้ลิ้มรส เขาพาดิฉันไปในห้องโถงงานเลี้ยง และใครๆก็เห็นว่าเขารักดิฉันมากเพียงไร โปรดชูกำลังดิฉันด้วยลูกเกด เพิ่มความสดชื่นให้ดิฉัน ด้วยผลแอปเปิล เพราะดิฉันอ่อนระหวยโรยแรงด้วยความรัก แขนซ้ายของเขาช้อนประคองศีรษะดิฉันและแขนขวาของเขาโอบกอดดิฉันไว้ บรรดาสตรีชาวเยรูซาเล็มเอ๋ย เรากำชับเจ้า ด้วยพลังอย่างละมั่งและกวางในท้องทุ่งว่า อย่าปลุกเร้าความรัก แต่ปล่อยให้เป็นไปตามครรลองของมัน ได้ยินไหม ดูนั่นสิ ที่รักของดิฉันกำลังมา โลดแล่นข้ามเนิน ข้ามเขาลงมา ที่รักของดิฉันเป็นดั่งละมั่งหรือกวางหนุ่ม ดูสิ เขาอยู่หลังกำแพงของเรา ชะเง้อผ่านหน้าต่าง และลอดผ่านลูกกรง ที่รักของดิฉันเอ่ยว่า ลุกขึ้นเถิดที่รัก คนงามของผม มากับผมเถิด ดูสิ ฤดูหนาวผ่านพ้นไป ฝนก็หยุดตกแล้ว ดอกไม้นานาพันธุ์เริ่มแย้มบานบนพื้นดิน ฤดูแห่งการขับขานบทเพลงมาถึงแล้ว เสียงนกเขาขันคู ก้องถิ่นเรา ต้นมะเดื่อกำลังผลิผลรุ่นแรก เถาองุ่นผลิดอกบานส่งกลิ่นหอม ลุกขึ้นเถิดที่รัก คนงามของผม มากับผมเถิด ชายหนุ่ม แม่นกพิราบของผมอยู่ในซอกหิน ในที่ซ่อนบนลาดเขา โผล่หน้ามาให้ยนโฉมหน่อยเถิด ขอให้ได้ยินเสียงของเธอ เพราะเสียงของเธอหวานจับใจ และใบหน้าของเธอก็งามน่ารัก มาช่วยจับเหล่าสุนัขจิ้งจอกให้เรา เหล่าสุนัขจิ้งจอกตัวเล็ก ที่ทำลายสวนองุ่น สวนของเรา ซึ่งกำลังผลิดอกบาน หญิงสาว ที่รักของดิฉันเป็นของดิฉัน และดิฉันก็เป็นของเขา เขาเลี้ยงสัตว์อยู่กลางหมู่ลิลลี่ ก่อนรุ่งสางมาถึง ก่อนเงามืดลับหายไป มาหาดิฉันเถิดยอดรัก ขอให้เป็นเหมือนละมั่ง หรือกวางหนุ่ม บนภูเขาเบเธอ พระธรรมเพลงโซโลมอนบทที่3ตลอดคืนบนเตียงของดิฉัน ดิฉันมองหาพ่อยอดดวงใจ เฝ้าชะแงะแลหาแต่ไม่พบ ดิฉันจะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ และไปทั่วเมือง ไปตามถนนและลานเมือง ดิฉันจะค้นหาพ่อยอดดวงใจของดิฉัน แต่หาแล้วก็ไม่พบ ยามรักษาการมาพบดิฉันเข้า ขณะที่พวกเขากำลังตระเวนไปรอบเมือง ดิฉันถามเขาว่า เห็นพ่อยอดดวงใจของดิฉันไหม พอคล้อยหลังพวกเขาไปไม่เท่าไร ดิฉันก็พบพ่อยอดดวงใจ ดิฉันโอบกอดเขาไว้ไม่ยอมให้ไปไหน จนพาเขามาถึงที่บ้านแม่ของดิฉัน มาถึงห้องผู้ให้กำเนิดดิฉัน บรรดาสตรีชาวเยรูซาเล็มเอ๋ย เรากำชับเจ้าด้วยพลังอย่างละมั่งและกวางในท้องทุ่งว่า อย่าปลุกเร้าความรัก แต่ปล่อยให้เป็นไปตามครรลองของมัน ใครหนอ รีบรุดมาจากทะเลทราย ประหนึ่งลำหมอกควัน อบอวลด้วยกลิ่นหอมของมดยอบและกำยาน ที่ปรุงจากเครื่องหอมของพ่อค้า ดูสิ นั่นคือราชยานของโซโลมอน มีนักรบ60คนคุ้มกัน เป็นผู้เกรียงไกรที่สุดของอิสราเอล ทุกคนเป็นนักรบเจนศึก ล้วนสะพายดาบ เตรียมพร้อมรับภัยจู่โจมแห่งรัตติกาล กษัตริย์โซโลมอน ทรงให้ประกอบราชยานนี้สำหรับพระองค์เอง ด้วยไม้จากเลบานอน เสาราชยานทำด้วยเงิน แท่นเป็นทอง พระที่นั่งบุผ้าสีม่วง ภายในตกแต่งอย่างงดงาม โดยฝีมือบรรดาสตรีชาวเยรูซาเล็ม บรรดาสตรีแห่งซิโยนออกมาเถิด มาดูกษัตริย์โซโลมอนทรงมงกุฎ ซึ่งราชมารดาทรงสวมให้ ในวันอภิเษกสมรส วันแห่งความชื่นชมยินดีของพระองค์ พระธรรมเพลงโซโลมอนบทที่4 ชายหนุ่ม เธอช่างงามจริงๆนะยอดรัก งามเหลือเกิน ดวงตาของเธอภายใต้ผ้าคลุมหน้านั้นประหนึ่งนกพิราบ เรือนผมของเธอเสมือนฝูงแพะ เหยาะย่างลงมาจากภูเขากิเลอาด ฟันของเธอขาวเหมือนแกะที่เพิ่งตัดขน และขึ้นมาจากการชำระล้าง ฟันทุกซี่เรียงรับกันอย่างไม่มีที่ติ ริมฝีปากของเธอแดงเหมือนด้ายแดง จิ้มลิ้มน่ารัก ภายใต้ผ้าคลุมหน้า ขมับของเธอเหมือนทับทิมผ่าซี่ ลำคอของเธอระหงดังหอคอยของดาวิด ที่สร้างขึ้นอย่างประณีต ที่ประดับประดาด้วยโล่นับพันของเหล่าวีรบุรุษ ทรวงอกของเธอประหนึ่งลูกฝาแฝดของละมั่ง เล็มใบไม้กินอยู่กลางดงลิลลี่ ผมจะขึ้นไปบนภูเขาแห่งมดยอบ ซึ่งเป็นเนินแห่งเครื่องหอม จวบจนเริ่มรุ่งสาง เมื่อเงามืดหนีหายไป ที่รักของผม เธองามหมดจด ทั่วเรือนร่างไม่มีที่ติเลย ลงมาจากเลบานอนกับผมเถิดเจ้าสาวของผม ลงมาจากเลบานอนกับผมเถิด ลงมาจากยอดเขาอามานา จากยอดเสนี และยอดเฮอร์โมน จากถ้ำของราชสีห์ และภูเขาอันเป็นถิ่นเสือดาว เธอขโมยดวงใจของผมไปแล้ว นวลน้องของพี่ เจ้าสาวของผม หัวใจของผมก็ถูกเธอกุมไปเสียแล้ว แค่เธอชายตาเพียงครั้งเดียว แค่อัญมณีเพียงเม็ดเดียวที่สร้อยคอของเธอ นวลน้องของพี่ เจ้าสาวของผม ความรักของเธอน่าชื่นใจ ถูกใจผมยิ่งกว่าเหล้าองุ่นมากนัก และน้ำหอมของเธอรันจวนใจกว่าเครื่องหอมใดๆ เจ้าสาวของผม ริมฝีปากของเธอหยาดความหวานดังรวงผึ้ง ใต้ลิ้นของเธอคือน้ำนมและน้ำผึ้ง อาภรณ์ของเธอก็หอม ละไม้กลิ่นอายแห่งเลบานอน นวลน้องของพี่ เจ้าสาวของผม เธอเป็นดั่งอุทยานหวงห้าม เป็นธารน้ำพุ ซึ่งเจ้าของกั้นเขตและประทับตรากรรมสิทธิ์ไว้ เธอเปรียบเหมือนสวนทับทิม ที่ให้ผลดีเยี่ยม อีกทั้งต้นเทียนขาวและนารดา หญ้าฝรั่น คาลามูส และอบเชย ไม้หอมต่างๆ มดยอบ กฤษณา และเครื่องหอมชั้นเยี่ยมทุกชนิด เธอเป็นน้ำพุแห่งอุทยาน เป็นธารน้ำอันไหลริน หลั่งไหลลงมาจากเลบานอน หญิงสาว ตื่นเถิดลมเหนือ มาเถิดลมใต้ พัดโชยอุทยานของฉัน พัดพากลิ่นหอมของมันให้ขจรขจาย ขอให้ที่รักของดิฉันเข้ามาในสวนของเขา และลิ้มรสผลโอชะที่สุดในนั้นเถิด